สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับแหวนทับทิมสยามเกรด Top Vivid Red ประดับด้วยพลอยทับทิมสยาม Top Vivid เผาเก่า และเพชรเหลี่ยม ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบห้า หนักรวม ห้าจุดแปดหก กรัม ราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทครับวงนี้เป็นแหวนทับทิมสยามนะครับ มากับเกรดนะครับ Top Vivid Red นะครับ พลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลอยอะไรนะครับ ถ้ามีคำตามว่า Top Vivid นะครับ แปลว่าพลอยเม็ดนั้นนะครับ เป็นสีที่สวยสุดของบ่อเขานะครับ อะไรที่ตามด้วย Top Vivid นะครับ แพงและมีราคาเป็นที่ต้องการของตลาดทุกอย่างนะครับ และยิ่งทับทิมสยามนะครับ เป็นพลอยที่มีราคามูลค่าสูงมากนะครับ เรียกได้ว่านะครับ เป็นพลอยที่อยู่ในอันดับต้นๆนะครับ เรื่องราคานะครับวงนี้นะครับ เป็นพลอยจีเหลี่ยมนะครับ ฝังแบบ invisible นะครับ คือการนำพลอยเหลี่ยมนะครับ มาฝังนะครับ ให้แนบสนิทชิดกันมากที่สุดนะครับ ไร้รอยต่อนะครับ รวมถึงงานเพชรด้วยนะครับ เป็นงานฝังยากด้วยกันทั้งคู่นะครับ งานเพชรนะครับ เป็นเพชรน้ำสวยนะครับ ขาวสะอาดนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นเพชรเหลี่ยมนะครับ ยี่สิบ เม็ด ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละสามตังค์นะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ แม้ตัวเรือนจะเป็นทองคำนะครับ เพชรก็ยังไม่นวลไม่เหลืองนะครับไม่ได้รับแสงสะท้อนของตัวเรือนนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ น้ำหนักแหวนวงนี้นะครับ ห้าจุดแปดหก กรัมนะครับ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากับไซส์แหวน ห้าสิบห้า นะครับ สามารถเพิ่มไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ ก้านแหวนนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับ ประเมินราคาเพิ่มตามจริงนะครับ ตามช่างจิวเวลรี่เรียกมานะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ กรณีลดไซส์แหวนนะครับ เหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับ ด้านในแหวนสวยงามดีหมดนะครับก้นพลอยสวยก้นเพชรสวยนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ พี่ๆไม่ชอบทองคำปกตินะครับ สามารถชุบ white gold ได้นะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ประเมินราคาตามจริงนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญสิบนะครับ ถือว่าเป็นแหวนไซส์กลางๆนะครับน้ำหนักแหวน ห้าจุดแปดหก กรัมนะครับองค์นี้มาพร้อมใบเซอร์นะครับ Natural Ruby เกรด Top Vivid นะครับแหล่งที่มาสยามน้ำหนักตรงขนาดหน้าพลอยการเจียในคอมเมนต์เป็น H นะครับหรือว่าเป็นพลอยเผาเก่านะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้งานตัวเรือนทองคำนะครับขออนุญาตนะครับวงนี้นะครับไม่สามารถต่อรองราคาได้แล้วนะครับเนื่องจากขายราคาถูกถือว่าราคาดีมากอยู่แล้วนะครับไม่รู้จะลดตรงไหนให้จริงๆนะครับกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับสามารถรับสินค้านัดชมได้ที่ เจ เจมอ นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนในพี่ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับมั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับหรือเลือกเข้ามารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองแต่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับต้องนัดล่วงหน้านะครับเนื่องจากวิ่งส่งงานตลอดนะครับบางอาทิตย์ก็ไม่อยู่ร้านนะครับเนื่องจากวิ่งส่งงานต่างจังหวัดนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ